โปรแกรม Thermage ใต้ตาหรือโปรแกรมฟิลเลอร์ควรจะเลือกใช้โปรแกรมอะไรดีนะคะสำหรับ Thermage นะคะจะไปเน้นเรื่องของผิวนะคะโดยเฉพาะยิ่งผิวบนนะคะเป็นเรื่องของ skin tightening นะคะคือผิวมันแน่นขึ้นผิวกระชับขึ้นนะคะลด hooding นะคะก็คือเป็นตาที่มันมี drooping ห้อยๆลงมาแล้วก็พวกนี้มันก็เกิดจากผิวที่มันห้อยหรือว่าเกิดจากไขมันที่มันเยอะนะคะแล้วก็ถุงใต้ตาอยู่บริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยนะคะเราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องอื่นทำได้เลยนอกจาก Thermage เพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าไปบริเวณเปลือกตาได้นะคะแล้วก็บริเวณใต้ตาที่มันไม่มีกระดูกรองอะใส่ eye shield เนาะก็ป้องกันลูกตาเราอะแล้วก็ทำได้เพราะฉะนั้นตัวหัวเขาก็ออกแบบมาแล้วว่าสามารถที่จะทำเปลือกตาทำเปลือกตาล่างได้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปให้ถ้าต้องการเรื่องของเปลือกตาบนเปลือกตาล่างเรื่องของถุงใต้ตาที่ไม่มีปัญหาเรื่องของ volume loss ก็ Thermage Filler นะคะคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของความลึกโหลมีความ volume loss เกิดจากอายุ1นะคะ2ก็คือบางคนก็เป็นร่องลึกอยู่แล้วตามกรรมพันธุ์ว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของถุงใต้ตาจาก volume มันหายไปการฉีดใต้ตาเนี่ยก็ช่วยเรื่องของความเติมเต็มความลึกนะคะแล้วก็ความคล้ำเพราะฉะนั้นก็คือว่าปัญหาใต้ตาที่มีปัญหาเรื่องของความลึกโหลนะคะปัญหาใต้ตาที่มีถุงใต้ตาและบวกกับไขมันชั้นลึกที่หายไปที่มันมีปัญหาเรื่องของร่องใต้ตาร่องน้ำตานะคะเราใช้ฟิลเลอร์นะคะ